เข้ามาอีกหนึ่งลำครับ สายการเดินเรือของเมิร์กนะฮะ BF Tiger ครับสำหรับลำนี้ เต็มลำครับตั้งแต่หัวเรือยันท้ายเรือเลยครับ ตู้สีเทาฟ้าครับ เอกลักษณ์ของ สายการเดินเรือเมิร์ก
พี่เดี๋ยวขอจับ
ค่อยๆไหลเข้ามานะครับ บนเรือก็มี นำร่องนะครับประกบอยู่ ยาวมากเลยฮะประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับ ท้ายเรือสองเบ
เช้า
ลำนี้จะเข้าไปเทียบท่าตรง ฝั่งชุด A นะครับ เทียบเรือชุด A ด้านนอกฝั่งโน้นมีเรือทักนะครับประกบอยู่หัวท้าย แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสายการเดินเรือ เอ็น วาย เค Line ครับเรือบรรทุก สินค้ารถยนต์นำเข้าแล้วก็ส่งออก เดี๋ยวหลังจากนี้จะทำการ ดันท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆดันท้ายเอาไปเทียบตรงโน้นนะครับมีรถนายท่ารอรับอยู่ หัวจุหัวดึงนะครับหัวดึงเรือ ท้ายดันนะฮะ ตู้นี่ มาเต็มเลยครับมีทั้ง ตู้ยาวแล้วก็ตู้สั้น ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือนะครับ ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เรือ อ๋อ เดี๋ยวผมมองผมมองไม่ชัดเท่าไหร่ BF หรือเปล่าครับ BF Tiger เอส ที John นะฮะ ตัวเล็กๆฮะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เราเริ่มที่จะเห็นเรือทัก โผล่มาทีละนิดแล้วครับนี่ต้องใช้ ฝีมือแล้วก็ความชำนาญงานในการดันเรือนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บนเรือก็มีนำร่องคอยประกบทุกลำนะครับ เรือทักหรือว่าเรือลากจูงข้างล่าง ต้องฟังคำสั่งจาก นำร่องหรือว่าไพลอตข้างบนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเทียบท่าแต่ละครั้ง ใช้เวลา สักพักนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ในการดันเรือ กับลำตั้งลำแต่ละครั้ง เห็นลำเล็กๆแค่นี้แต่ว่าพละกำลังแรงม้านี่ เยอะมากๆครับ ประมาณ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องกำลังแรงม้านะครับหรือว่าที่ศึกษาข้อมูลมาก็ประมาณ สามพัน ม้าถึง ห้าพัน ม้านะครับแล้วแต่ว่า เรือแต่ละลำ ก็ไม่เหมือนกันครับ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหรือว่า ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับพอดีมุมมองไกลๆจากตรงนี้ครับให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เวลาเรือบรรทุกสินค้ากับลำกลางร่องน้ำครับหน้าท่า ความยาวของร่องน้ำระหว่าง ชุด A กับชุด B ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ เรือทำการดันอยู่ หัวเรือก็ หัวเรือค่อยๆช่วยดึงนะครับดึงทีละนิดทีละนิด ท้ายก็ดันเบาครับ ดันเบาดันหนักแล้วแต่ นำร่องที่อยู่ด้านบนครับ คาดว่าสองวันสองคืนน่าจะเสร็จครับ อันนี้ดูจากสายตานะเพื่อนๆ <laughs> ผิดพลาดประการไหนขออภัยด้วย เอกลักษณ์ครับสัญชาติอเมริกา อ่าเรือเมิร์กนะฮะ แต่ว่าแล้วแต่ว่าจะ ไปต่อที่ไหนนะครับ แต่ละลำก็ถือสัญชาติแต่ละประเทศไม่เหมือนกันครับมันก็อาจจะขึ้นด้วยเรื่องภาษีของแต่ละประเทศนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน พบกันครั้งหน้าครับมีลำไหนเข้ามาต่อหรือว่าลำสวยๆเรือบรรทุกสินค้า เรือเบ้าเรือสำราญเข้ามาเทียบเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมยังไงก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม